ต้นนี้ประมาณ2 ปีฝ่านะครับ เขาได้แทง จั่นออกมาคือเป็นตัวเมียนะครับ ตอนนี้เราก็จะผสม เอาไว้เพื่อว่า ลูก สีแดงหรือสีส้ม จริงๆแล้วที่ นำมาปลูก เมล็ดเพาะ เป็นเนื้อเยื่อบาฮีนะครับ ตอนนี้เราก็ผสมไว้ดู ว่าจะเป็น สีอะไร รสชาติแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ พอสมควรนะครับจั่น พอสมควร ตอนนี้เราก็จะผสม แบบฉีดสเปรย์นะครับ ตอนนี้เราก็จะผสมฉีดแบบสเปรย์ เอาแบบง่ายๆนะครับ ไม่เปลืองเกสรมากนะครับ อันนี้แบบใหม่นะครับ ลุงโป้ยคิดค้นขึ้นมาใหม่ กะว่า ไม่เปลืองเกสร การผสมง่าย ไม่กินเวลานะครับ ทำงานก็เร็ว ถ้าพูดถึงว่าเรามี เยอะจันมากจันเราก็ผสม ได้ทันเวลา รวดเร็วนะครับต้นนี้2จันนะครับ ต้นนี้ออก2จันจันน้อยๆครับ จันกำลังน่ารักเลยนะครับจันน้อยๆอันนี้เราผสมไว้ดูว่า รสชาติ อร่อยไหม แล้วก็ออกมาจะเป็นสีอะไร ต้นนี้คาดว่าอาจจะเป็นสีแดงเพราะว่าจันเขาเหลือง จันอ่อนเหลืองน่าจะเป็นสีแดงนะครับคิดว่านะฮะ เดี๋ยวตอน ลูกใหญ่แล้วเรามาลุ้นกันอีกที ได้ให้พี่น้องได้ชมกันว่าที่ลุงโป้ยไว้นี่ ผสมไว้นี่เป็นสีแดงหรือ สีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เสร็จพิธีนะครับการผสม แบบง่ายๆนะครับ เพราะว่ารวดเร็วและง่ายและทัน ไม่เสียเวลาครับ มีจันนะ